วิตามินซี X Plus วิตามินซีนวัตกรรมใหม่ เข้มข้นเต็มคุณค่า แตกต่างด้วย นูตรา ซี ที เอ็ม สิทธิเฉพาะจาก ยู เอส เอ ในแต่ละวันร่างกายของเราต้องการวิตามินซี แต่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ เราจำเป็นต้องทานวิตามินซีธรรมชาติให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย วิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ต้านอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลาย คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณ กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรง พร้อมต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย เสริมสร้างและรักษาความสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เผาผลาญไขมัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของโกรทฮอร์โมน มีใยอาหาร และปรับสมดุลย่อยอาหารและการขับถ่าย วิตามินซี X Plus วิตามินซีเข้มข้น คุณภาพสูง แตกต่างจากวิตามินซีทั่วไป โดยคุณสมบัติโดดเด่น แอสคอร์บิก ผสานแคลเซียมและแมกนีเซียม ทำให้วิตามินซี X Plus เข้มข้นเต็มคุณค่า และแตกต่างด้วยสี่ประสิทธิภาพ คือ ไม่เป็นกรด ไม่ทำลายสารเคลือบฟัน ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ดูดซึมสูง ใช้งานได้ทันที คงอยู่ในร่างกายได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ร่างกายสามารถนำวิตามินซีไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด วิตามินซี X Plus เข้มข้นเต็มคุณค่า อุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาติ อาทิ วิตามินซีนูตรา ซี ที เอ็ม สูตรเฉพาะลิขสิทธิ์จาก ยู เอส เอ สารสกัดอะเซโรลาเชอรี่ สารสกัดทับทิม ซีตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ สารสกัดนมผึ้ง เบต้าคูเคน และวิตามินรวมนานาชนิด เพื่อรังสรรค์ให้เป็นวิตามินที่เข้มข้น เต็มคุณค่าและแตกต่าง ที่รวมคุณประโยชน์วิตามินธรรมชาติในเม็ดเดียว เหมาะกับความต้องการของร่างกายในทุกๆวัน คงคุณค่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดถึงวิตามินซี คิดถึงวิตามินซี X Plus วิตามินซีเข้มข้น เต็มคุณค่า แตกต่างลิขสิทธิ์เฉพาะจาก ยู เอส เอ วิตามินซี X Plus ผลิตภัณฑ์ใหม่จากบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด